มาดูเสือ เสือโคร่งโคร่ง Hoe kan I can see myself?
Jouzelf?
Ja, normaal is altijd zo hier, toch? Dus ik kan niet zo. Kan zie je maar die kan.
Mijn camera is zo die kant op.
Nou, niet aan, hoor. Maar normaal kan ook zien die kant, hè? มันคือเบิ่งทางนี้บ่ได้หรอกหรือว่าข่อยเฮ็ดอีหยังมันผิด อันนี้เขาเอิ้นว่าแฮด ตก
Hm?
เดเซกแฮดแฮดตกแฮด
Nee.
ทุกๆปี ทุกๆปีมันมันเขามันสิโลนเอาเองของมัน
<laughs> Ja, bijna wel. Ik denk dat het wel een beetje wankel gaat zomaar.
พอเขาเขามันโลนแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่ แว่นตาก็สิบ่โลนสิบ่แว่นตา อุ้ยสกัดเจเด็กนัดสิน ทางนี้เขาบอกว่ามันมีเสือ มันอยู่ใส่เสือ เสือโคร่ง สนใจตัวนี้ มีสองตัว อย่างละสองตัว อาเขต กล้องมันมองไม่เห็นนะคะ Oh, ik zie heel vaak giraf en uh, zebra toch altijd samen.
Ja.
Die zitten altijd samen, die twee. Een goede vriend. สองตัวสัตว์ประเภทนี้มันมักอยู่นำกัน ม้าลายกับอันนี้ฮัลโหลกับใบไม้ฮัลโหลกับมานี่
Dat staat niet aanraken.
โอ้ ik sorry, ik kan niet lezen.
<laughs> Ja, goed, dat is vies.
<laughs> มันคัน มันอยากกิน อีโตนเนาะโอ้ยจั่งซี้ล่ะมีสัตว์เลี้ยง แล้วสีมันงามงาม สีสวย สีมันสวย เขาสองเขาก็ดอน้อยๆอันนี้คือสิแม่นน้ำกินเขาเจ้าเฮ็ดให้ เฮ็ดเลียนแบบธรรมชาติเฮ็ดเป็นน้ำกินให้มัน ก๊อกน้ำด้วยเห็นไหม น้ำก็เปิดไว้ตลอดเวลา เพราะว่าทางนี้มันมีเสือเสือมันอยู่ไส มันมีเสือเสืออยู่ไสหั้นเดะคือบ่เห็น Zoals kijk, kom maar, ik er andere. Ik hier,
Nee, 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 laat maar.
hallo.
Ik moet wel snel in uh, doen drinken, eten. Moet dat een stuk lucht hebben.
Kom maar. Kom maar, บัตนานาเอเทนอ๋อ นี่บอกเพิ่นบอกว่าบ่ให้บ่ให้เอาอาหารให้บ่ให้บาย ห้ามจับ ห้ามให้อาหาร Zebra ตก Zebra
Mhm.
Zebra กระจอกเทศค่ะ อันนี้หมูป่า หมูป่า
Dat blaast erin. Nou, ze waren net allemaal hier.
โอ้ด่า ลิ้นแฮบอก ลิ้นสมาร์กอินเตอร์ ฟังอ่าฟรินจิ ไปดูหมูป่ากันค่ะ โอ้ยข่อยละหนาวแดดกะบ่มา Is niet warm หัวเก้า ตัวอะไรคะ เห็นบ่นั่น เจ้าเห็นบ่นั่นโตอีหยังนั่น อ่างเขาเรียง เฮ็ดให้มันนอนบ่อ่างขี้งัวบ่ นี่ก็คือ เลียนแบบ เฮ็ดให้มันเป็นปวก โพ้นปวกจอมปลวก จุกรู ฮัลโหล จุกรู Hoe heet dat lange naam?
Ja,
Kijken, waarom jullie kijken mij?
en dat ze heel snel rennen zo over door de woestijn of zo. Dat is,
Jullie, waarom jullie kijken naar mij?
ja.
Oh, daar heleboel, kijk.
Hmm.
Ik denk dat
มันเฮ็ดอะตินาง บ้านเฮาเขาเอิ้นอีหยัง จอนค้อนติ มันมักขุด มักขุดรูอยู่ ขุดลงไปอยู่ในรู
We waren in, in Hannover in de
Kijk echt klaar, kijk. Zo kijken, kijken, kijken. Kijk daar, achter. Hele tijd zo. เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องหลัง อ่ะ
Nee, een schaapje was er dan, denk ik. Ja, schaap was het.
อยู่จังซั่นล่ะ
Houten balken tussen de
ซี่เหล็ก Bij mij alleen de kinderen spelen. Ik denk, โอ้ ก็นุ่มๆวะ ก็เป็นนุ่มๆ แม่ก็อยากทำบ้านดินแหละเนาะ บ้านดิน ทำให้เด็กน้อยไว้เล่น น้อยแล่นเล่น หนาวเด้อค่ะเด้อ หนาว ทำแบบนี้